การสร้างพื้นที่ปลูกข้าวโพดด้วยการเผาตอซังและลามไปบนภูเขา แม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของปัญหาหมอกควัน แต่เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะกระทบเป็นวิกฤตธรรมชาติที่เรียกว่าห่วงโซ่สัมพันธ์ ห่วงโซ่นี้แสดงความสัมพันธ์ของปัญหาจากปลาป่นข้าวโพดหมอกควันน้ำท่วมและอาหารจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานค่ะ
ข้าวโพดเป็นสินค้าเกษตรตัวหนึ่งที่สามารถต่อยอดเป็นสินค้าได้หลากหลาย ทั้งอาหารคนและอาหารสัตว์ แต่ใครเลยจะรู้ว่ากว่าจะได้มาซึ่งอาหารคนและสัตว์นี้ ได้เป็นวิกฤตภัยร้ายกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาก เสวนาปลาป่นข้าวโพด หมอกควันน้ำท่วมและอาหาร ที่จัดโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเครือข่ายเกษตรพันธสัญญา
ที่ว่าประเด็นที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย
จึงร่วมกันหยิบยกห่วงโซ่แห่งการทำลายล้าง
ที่อันนี้เป็นผลกระทบรวมๆ
ออกมาสะท้อนความไม่เป็นธรรมทางโครงสร้าง
ทีนี้มาศึกษาจากวัชพืชนะคะ
และระบบการผลิตของธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหารมาให้ได้เห็น
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จากอาหารทะเลทำเป็นตัวนี้ก่อนหรือว่าการ
วิทูลเลี่ยนจำรูนผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีหรือไบโอไทย
รับ ที่พื้นที่ป่า เราไปถามเกษตรกรเขาก็ของ
ชี้ให้เห็นถึงปัญหาหมอกควันที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี
เรียกว่า
ว่ามีเหตุมาจากราคาข้าวโพดที่ปรับสูงขึ้น
เท่ากับ
จากกิโลกรัมละ ห้าบาทสามสิบหก สตางค์ เป็นกิโลกรัมละ
สัดส่วนพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะที่มาเป็นข้าวโพด
เจ็ดบาทสิบสตางค์ภายในหนึ่งปี แรงจูงใจนี้ได้ทำให้ชาวบ้านรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำเกษตร พื้นที่ป่าจึงเหลือน้อยลง นอกจากนี้ปัจจัยเผาซังข้าวโพดที่ทำให้เกิดแหล่งสะสมความร้อนในพื้นดิน จึงทำให้เกิดไฟไหม้ป่าได้ง่ายขึ้น
ที่จริงมีทางออกอื่นอีกนะฮะเช่นเรื่องการทำไร่หมุนเวียนนะครับซึ่งใช้พื้นที่น้อยมากนะครับที่มีการเผานะครับมีไม่ถึงประมาณหนึ่งในเจ็ดของการปลูกข้าวโพดเองแล้วก็เป็นการจัดการแหล่งสะสมของเชื้อไฟในป่าได้ด้วยครับ
ประเทศไทยมีความต้องการข้าวโพดเพื่อการอุปโภคบริโภคมากกว่า ห้า ล้านล้านตัน ในขณะที่กำลังผลิตในประเทศมีเพียง สี่ล้านแปดแสนล้านตัน ขณะนี้จึงต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งจากเมียนมา ลาว และกัมพูชา ซึ่งส่วนใหญ่นำไปใช้ผสมกับปลาป่น เพื่อนำมาผลิตเป็นอาหารสัตว์ในภาคอุตสาหกรรม โดยข้าวโพดเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรต และปลาป่นเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญต่อการเลี้ยงสัตว์ เพื่อการบริโภคของมนุษย์
ซึ่งก็ต่อยอดจากงานวิจัย
งานเสวนาปลาป่นข้าวโพดหมอกควันน้ำท่วมและอาหาร
ได้ผลตอบแทนไม่เป็นธรรมกับเกษตรกร
เป็นอีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้นักวิชาการเกษตรกรและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ร่วมหารือและแลกเปลี่ยนความรู้
ก็คือเราก็พยายามจะพยายามเข้าไป ทำไม่ได้ ทำ สามารถจะขาย
เพื่อสร้างความเข้าใจ
ซึ่ง
ว่าวัฏจักรของอาหาร นับจากปลูกข้าวโพดบนพื้นที่ป่า
เรา
ป่าไม้ลดลงทำให้น้ำป่าไหลหลาก ไหลท่วมที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน การเผาซังข้าวโพดก็ทำให้เกิดปัญหาหมอกควัน
ก็จะมี
ซึ่งมูลค่าความเสียหายแค่เพียงจากไฟไหม้และหมอกควัน
เรื่องขยาย ก็คงจะต้อง
ก็สูงถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อฤดูกาล
เดือนมีนาปี
นอกจากความต้องการให้ภาครัฐบริหารจัดการที่ดินเพาะปลูกข้าวโพดกว่า สามสิบห้า ล้านไร่ในประเทศไทย ให้ลดการเผาซังข้าวโพด และแบ่งเวลาในการเผาไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนแล้ว ยังมีข้อเสนอแนะในการจัดทำระบบเกษตรยั่งยืน เพื่ออนุรักษ์วิถีการเกษตร และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และจัดทำแผนส่งเสริมการเกษตร เน้นเกษตรผสมผสาน และที่สำคัญให้เกษตรกรเพาะปลูกข้าวโพด เพื่อเป็นอาหารสัตว์พื้นเมืองในพื้นที่ของตนเอง และเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่จะปลูกเองต่อไปได้ โดยไม่ต้องรอซื้อเมล็ดพันธุ์และอาหารสัตว์จากภาคอุตสาหกรรมเพียงอย่างเดียว